ยามเมื่อฟ้ามืดเม็ดฝนก็ยังคงร่วงหล่นกลบซุ้มเสียงเหล่าแมลงที่หากิน ด้านข้างแม่น้ำต้าฉางภายนอกเมืองนกกระเรียนขาวบินลงมาอย่างเชื่องช้า เฮ้อเอ๋อรอที่นี่ชายหนุ่มในชุดนักพรตเต่าสีเหลืองผู้มีคิ้วเรียวงดงามพร้อมหันสายตากวาดมองก้าวลงจากหลังของนกกระเรียนขาว เป็นเกอเฉียนทายาทราชากลืนสมุทรเกอฉางหลิง เมื่อยืนขึ้นตรงชายหนุ่มนักพรตเต๋าจึงก้าวเดินเดียวดายท่ามกลางค่ำคืนฟุ้งละอองน้ำไม่ช้าจึงมาถึงลานฝึกฝนเตาหลอมขจี กลิ่นเลือดที่คละคลุ้งแม้ว่าฝนชำระล้างไปแล้วแต่มันยังคงตกค้างในฟ้าดินนานนับก็ไม่อาจเลือนหาย เกอเฉียนรอคอยและรับชมอยู่ครู่ก่อนจะลักลอบเข้าไปยังลานฝึกฝนเตาหลอมขจีอย่างเงียบงัน เขาเดินไปจนถึงพื้นที่ใจกลางลานฝึกฝนและหยุดเพื่อรับชม ละแวกใกล้เคียงเห็นชัดว่าทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเศษเนื้อและเลือดเก็บกวาดหมดสิ้น กระนั้นในสายตาเกอเฉียนเขาราวกับพบเห็นมากกว่านั้น ผ่านไปนานเขาจึงเงยหน้ามองขึ้นฟากฟ้าอีกครั้งคิ้วอดไม่ได้ที่จะต้องขมวดพร้อมครุ่นคิดปีศาจเฒ่าครั้งอยู่ที่ภูเขามารดาภูตผีเจ้ากล่าวว่าซูอี้นั้นไม่ใช่ธรรมดาขณะนี้เหมือนจะเป็นเช่นนั้นช่างเป็นตัวตนอันตรายสุดอย่างยิ่งนัก เพียงมาถึงลานฝึกฝนเตาหลอมขจีเขาได้ตระหนักว่าเกิดสิ่งใดขึ้นที่นี่โดยผู้ยิ่งใหญ่บางคนของมหานครอวิงเหอบอกกล่าว ดาบทะลวงเมฆาควบแน่นสายฝนดังดาราจักรสังหารศัตรูวิธีการนี้ไม่ใช่อะไรที่คนหนุ่มขอบเขตรวบรวมลมปราณจะกระทำด้วยตนเองได้แต่หากพึ่งพาปัจจัยภายนอกไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ ภายในวิญญาณของเกอเฉียนเสียงแหบเฒ่าชราดังตอบยกตัวอย่างเหล่าอักขระลับที่สร้างขึ้นโดยนักพรตวิถีต้นกำเนิดเช่นนั้นก็ง่ายกระทำ เป็นเช่นนั้นหรือก็คือมีความเป็นไปได้สูงที่เทพเซียนเดินดินจะอยู่เบื้องหลังเขางั้นหรือ เกอเฉียนครุ่นคิดด้วยฐานะทายาทของราชากลืนสมุทรตัวเขาทราบกระจ่างว่าในดินแดนแห่งต้าโจวมีผู้คนเพียงน้อยนิดที่สำเร็จถึงวิถีต้นกำเนิด คนกลุ่มน้อยเหล่านั้นถูกเรียกขานเป็นเทพเซียนเดินดินโดยเหล่าผู้บ่มเพาะทั่วล่า ไม่น่าด้วยการบ่มเพาะขอบเขตรวบรวมลมปราณตัวเขาได้กดดันปรมาจารย์วิถีดาบเช่นมู่ชางถูจนโค้งศีรษะยอมรับรวมทั้งยังสังหารชินเหวินเยวียนอย่างง่ายดายเรื่องนี้ไม่ใช่ธรรมดา เกอเฉียนขมวดคิ้วหากเป็นศิษย์เอกอันดับหนึ่งแห่งตำหนักเฟิ่งอฉีจากนครหลวงอวีจริงถ้าเขาพยายามมากพอบางทีอาจสำเร็จถึงขั้นนี้ได้แต่ไม่มีทางง่ายดายเช่นซูอี้ หรือจะเป็นโอรสสวรรค์แห่งสำนักดาบมังกรเรนที่อยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลำดับหนึ่งของต้าโจว กล่าวถึงตรงนี้ใจเกอเฉียนพลันเต้นรัวสีหน้ากลับกลายเป็นจริงจัง สำนักดาบมังกรเร้นนั่นคือสำนักยุทธอันดับหนึ่งแห่งต้าโจวอำนาจอิทธิพลเหนือล้ำราวกับไม่ใช่สำนักที่ก่อตั้งโดยปุถุชน สำนักดาบมังกรเร้นไม่นับเป็นอะไรข้าเคยกล่าวบอกต่อเจ้าแล้วแดนศักดิ์สิทธิ์ลำดับหนึ่งแห่งต้าโจวก็ไม่ใช่อะไรมากไปกว่าสถานที่สุมหัวของเหล่าผู้บ่มเพาะ เสียงอันแหบแห้งในวิญญาณกล่าวตอบเกอเฉียนแค่นเสียงปีศาจเฒ่าอย่าได้คุยโวตัวเจ้าขณะนี้พบเจออาจารย์ข้าหรือผู้บ่มเพาะบรรพจารย์ยุทธปฐมสวรรค์ก็มีแต่จะหวาดเกรงไม่กล้าพูดกล่าวคำใดขณะนี้กล้าพูดกล่าวถึงศักยภาพของสำนักดาบมังกรเรนว่าไม่นับเป็นอะไรงั้นหรือ หลังหยุดไปครู่เขาจึงกล่าวต่อหยุดวาจาอันไร้สาระบอกข้ามาว่าซูอี้ผู้นี้คืออะไรกันแน่ เสียงอันแหบห้าวในวิญญาณกล่าวตอบอย่างไม่พอใจแสดงท่าทีเช่นนี้ยังคิดอยากได้รับคำชี้แนะจากข้าอีกงั้นหรือ เกอเฉียนเงียบงันไปครู่หากไม่ตอบข้าสาบานว่าครั้งนี้จะขัดคำสั่งท่านอาจารย์ไม่คิดไปพบซูอี้อีกแต่อย่างใด สาเหตุที่เขามาเยือนมหานครอวินเหอครั้งนี้ก็เพราะว่าจนใจ เพราะความจริงที่ว่าซูอี้นำเอาผลท้อไฟไป3 ลูกเกอฉางหลิงผู้เป็นราชากลืนสมุทรจึงไม่พอใจและออกคำสั่งให้เกอเฉียนมาสืบสวนเรื่องราวของซูอี้โดยละเอียด ดังนั้นแล้วเขาจึงได้แต่จำยอมมาตามคำสั่งช่างมันขืนข้าใส่ใจวาจาไร้สาระของเด็กปากเหม็นอย่างเจ้าทุกคราวิญญาณข้าคงระเบิดเพราะโทสะ เสียงแหบห้าวกล่าวตอบเย็นชายังจดจำเคล็ดการฝึกที่ข้าสอนของขอบเขตรวบรวมลมปราณได้หรือไม่ ยังจำได้เกอเฉียนตอบโดยไม่คิดก่อนจะต้องประหลาดใจเจ้าหมายความว่าซูอี้คือผู้เปิด108จุดเบิกวิญญาณครบแล้วอย่างนั้นหรือ ใช่เสียงแหบห้าวถอนหายใจผู้บ่มเพาะในโลกล่านี้เคล็ดวิชาที่ฝึกฝนล้วนเป็นเคล็ดวิชาพิกลพิการดาดดื่นกระทั่งไม่ทราบด้วยซ้ำว่าอะไรคือเลี้ยงจุดเบิกวิญญาณยามฝึกฝนถึงขอบเขตหลอมกำเนิดรากฐานก็ปรากฏความบกพร่องมากมายมีหรือจะเป็นคู่ต่อสู้แก่ซูอี้ได้ เกอเฉียนเผยสีหน้าอัปลักษณ์กล่าวถ้อยคำออกปีศาจเฒ่าข้าจำได้ว่าเจ้าเคยกล่าวเอาไว้ในมหาทวีปคังชิงแห่งนี้นอกจากเจ้าแล้วก็หาได้มีผู้ใดเชี่ยวชาญการเปิด108จุดเบิกวิญญาณไฉนตอนนี้ปรากฏคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว เสียงแหบห้าวเงียบงันไปครู่นั่นจึงเป็นเหตุที่ข้าคิดว่าเจ้าควรไปพบเจ้าหนูนั่นหากมีอันตรายใดจริงมีหรือข้าจะนิ่งเฉยไม่ช่วยเจ้าจากความตาย ถึงเวลานั้นจับตัวมันเอาไว้ให้คายความลับของร่างกายออกมาไม่ดีหรือไร หากสำเร็จพวกเราย่อมได้รับโชคลาภไม่ใช่น้อยแน่สุดท้ายแล้วเสียงนั้นก็เย้ายวนให้ก่อเรื่องโฉดชั่วเกอเฉียนเผยสีหน้าดำมืดศีรษะส่ายตอบแน่วแน่ไม่ได้ชีวิตข้าไม่อาจเอาไปเสี่ยงกับเรื่องเช่นนั้น เจ้าก็ทราบข้าเลือกวางตัวอย่างดีแม้ยามเดินเท้าข้ายังเกรงจะเหยียบมดที่พื้นด้วยซ้ำ เสียงแหบห้าวของปีศาจเฒ่าเงียบงันไป ตัวตน ปีศาจเฒ่า โกรธจนวิญญาณกระพริบวูบวาบตัวเขามีชีวิตยาวนานยากนับแต่กลับไม่เคยพบเจอผู้ใดระมัดระวังตัวถึงเพียงนี้มาก่อน ผู้อื่นยามอับอายจึงเกิดความหาญกล้า แต่กลับเจ้าหนูผู้นี้ที่ยอมอับอายยิ่งกว่าสู้ตอบ ช่างเป็นหนทางที่ไม่ต่างอะไรกับผายลม ไม่ทราบหรือไรว่าการเป็นผู้บ่มเพาะต้องอาศัยความเฉียบขาด กล้าหาญและบากบั่น เกอเฉียนคล้ายไม่ใส่ใจเขาหันกลับคิดจากไปเร่งเร้นเดินพ้นจากลานฝึกฝนเตาหลอมขจี จนกลับถึงฝั่งแม่น้ำต้าฉาง เจ้าคิดทำอะไรต่อ เสียงแหบห้าวอดไม่ได้ที่จะถาม กลับไปพบอาจารย์ข้าจะกล่าวบอกว่าไม่อาจยั่วยุหาเรื่องซูอี้ หากอาจารย์ไม่พอใจเช่นนั้นให้อาจารย์จัดการเองอย่างไรข้าก็ไม่ไปพบเขาแน่ เกอเฉียนกล่าวตอบโดยไม่ลังเล ตัวตน ปีศาจเฒ่า ภายในวิญญาณร่ำร้องกราดเกรี้ยวยามได้ทราบ นี่เจ้าไม่มีแม้ความกล้าจะไปพบเจอเลยหรือ เกอเฉียนตอบกลับแน่วแน่ แน่นอน ว่าใช่ ไม่ช้าก็เร็วข้าคงได้คลุ้มคลั่งเพราะเจ้า เสียงแหบห้าวครวญครางตอบกราดเกรี้ยว เกอเฉียนเมินเฉยพร้อมขึ้นขี่กระเรียนขาวบินจากไป ไม่ใช่ข้าไม่มีความกล้าหรอกแต่เป็นข้าทราบดีว่าเมื่อใดพบเจอ เมื่อนั้นปีศาจเฒ่าเช่นเจ้าจะไม่อาจอดใจไหว ถึงตอนนั้นหากเจ้าตกตายไปข้าจะทำอย่างไร จนกระทั่งบินสูงถึงชั้นเมฆเกอเฉียนจึงกล่าวอธิบายเสียงเบา เสียงแหบห้าวเงียบงันไปครู่หนึ่ง ท่าทีราวกับเปลี่ยนไปอย่างเด่นชัด คล้ายโล่งใจ ที่แท้เจ้าก็ห่วงตัวข้านี่เอง เกอเฉียนยิ้มบาง ตัวเขาชอบการเที่ยวเล่นไม่ชื่นชอบอันตรายเรื่องนี้มีตรงใดผิด ซูอี้พวกเราย่อมได้พบเจอซูอี้ฝึกฝน108จุดเบิกวิญญาณสำเร็จได้ เหตุใดข้าจะไม่สำเร็จตาม ซูอี้ครอบครองความลับมากมายตัวข้าเองมีความลับที่ครอบครองเช่นกันไม่ใช่หรือ อาจารย์มักกล่าวบอกโดยตลอดข้าคือตัวเอกแห่งยุคสมัยนี้แต่ข้าทราบว่าคำท่านอาจารย์เชื่อได้ก็เพียงครึ่ง แต่ข้าก็คาดหวังว่าเขาและข้าคงไม่เป็นศัตรูต่อกัน หากไม่แล้ว ระหว่างครุ่นคิดไปเรื่อยนกกระเรียนขาวพลันสะบัดปีกที่ราวกับคมมีดกรีดผ่านอากาศแหวกเดินทางไป ค่ำคืนเดียวกัน ตำหนักเทียนหยวน ตรงหน้าหอบริเวณยอดภูเขา หลิงเจ้าอยู่หรือไม่ เสียงอันอ่อนนุ่มและน่ารับฟังดังปรากฏ ภายใต้ม่านยามราตรีสตรีผู้งดงามในชุดสีเรียบเดินเข้ามา ภายใต้แสงเงาเส้นผมยาวของสตรีเปรียบดังหิมะพลิ้วไหว งดงามแอละอ่อนช้อยประหนึ่งสายน้ำ ใบหน้าบริสุทธิ์งดงาม พร้อมกับท่าทีเย็นเยือก อาจารย์เหตุใดท่านจึงมาที่นี่ ประตูหอเปิดออกเหวินหลิงเจาก้าวเดินออกมาพร้อมร่องรอยความประหลาดใจที่ปรากฏบนใบหน้างดงาม สตรีเส้นผมสีขาวราวหิมะคืออาจารย์ของนาง จู้กู่ชิง ปรมาจารย์ดาบผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ดาบมือหนึ่งแห่งสายหมอกผู้มีชื่อเสียงขจรทั่ว6แคว้น36เขตปกครอง และเป็นหนึ่งใน9ผู้อาวุโสแห่งตำหนักเทียนหยวนยามมองที่เหวินหลิงเจาสายตาของจู้กู่ชิงค่อยโอนอ่อนลงและกล่าวคำ แดนลับแห่งขุนเขาอวินหลางใกล้จะเปิดแล้วข้าคว้าสิทธิ์มาให้เจ้าได้แล้วตระเตรียมตัวเอาไว้รีบขัดเกลาขอบเขตรวบรวมลมปราณของเจ้าให้สมบูรณ์ครั้งเวลาไปเจ้าจะได้รับผลประโยชน์จากแดนลับแห่งขุนเขาอวินหลางเต็มที่ ดวงตาเหวินหลิงเจ้าทอประกายยินดีนางเร่งรีบทำความเคารพตอบรับขอบคุณท่านอาจารย์ ศิษย์และอาจารย์เหตุใดยังต้องมากมารยาทต่อกันจู้กู่ชิงกล่าวเช่นนี้ก่อนจะลังเลไปครู่และค่อยกล่าวคำเสริมมีคนผู้หนึ่งมาจากจวนผู้ว่าการกล่าวว่าหากเจ้าต้องการผู้ว่าการเซี่ยงเทียนชีวจะมาด้วยตนเองเพื่อช่วยเจ้าคลี่คลายสถานะสมรส เหวินหลิงเจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อยอาจารย์ตัวตนเช่นผู้ว่าการเขตปกครองคงไม่ทำเพราะเมตตากระมัง ข้าเดาว่าต้องเป็นความคิดของศิษย์พี่เซี่ยงหมิงเขาทราบว่าข้ากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องใดแต่เรื่องของข้าก็ควรเป็นข้าสสางด้วยตนเอง จู้กู่ชิงพยักหน้าตอบรับริมฝีปากเผยร่องรอยความโล่งใจทราบหรือไม่ว่าเหตุใดข้าคิดรับตัวเจ้าเป็นศิษย์ นั่นเพราะเจ้าเหมือนข้าครั้งยังเยาว์ที่ไม่ต้องการให้โชคชะตาของตนถูกผู้อื่นกำหนดนั่นก็ถือเป็นเรื่องดีข้าสนับสนุนการตัดสินใจของเจ้า เหวินหลิงเจาชะงักงันก่อนที่ในใจราวกับบังเกิดคลื่นวงน้ำ นางสูดลมหายใจเข้าลึกพร้อมกล่าวตอบอาจารย์ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง จู้กู่ชิงครุ่นคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวตอบอีกไม่กี่วันถัดจากนี้ข้าจะไปยังมหานครอวินเหอหากมีเวลาจะไปยังสำนักดาบชิงเหอเพื่อพบน้องสาวเจ้าดูว่าคุณสมบัตินางดีเท่าที่เจ้ากล่าวหรือไม่ข้าจะได้นำพานางกลับมายังตำหนักเทียนหยวน วิเศษแล้วเหวินหลิงเจาเผยดวงตากระจ่างเป็นประกายท่าทีเย็นเยือกโดยตลอดของนางปรากฏความยินดีที่หาได้ยากข้าเชื่อว่าน้องหญิงจะต้องไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวัง กล่าวไปแล้วท่านคิดไปธุระใดที่มหานครอวินเหอหรือ เหวินหลิงเจาเอ่ยถามด้วยความสงสัยจู้กู่ชิงไม่คิดปิดบังและกล่าวคำบอกตามตรงข้ามีเรื่องต้องไปจัดการมันเกี่ยวข้องกับพรรคมารหยินตามแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้3ผู้พิทักษ์พรรคมารหยินแห่งแคว้นกุ่นได้ลักลอบเข้าไปยังมหานครอวินเหอไม่ว่าพวกนั้นคิดก่อการใดอย่างไรก็เป็นตัวตนโฉดชั่วสมควรเร่งกำจัดสังหารโดยเร็วจึงดีที่สุด สิ้นคำกล่าวร่องรอยจิตสังหารปรากฏในดวงตาท่าทีราวกับแปรเปลี่ยนตัวคนประหนึ่งคมดาบ เหวินหลิงเจากล่าวเสียงเบาเช่นนั้นแล้วอาจารย์ขอท่านระวังตัว ไม่ต้องห่วงนอกจากข้าแล้วยังมีคนอื่นร่วมงานครั้งนี้ด้วยนี่ก็ดึกแล้วเจ้ากลับไปพักเสีย สิ้นคำกล่าวจู้กู่ชิงจึงขอตัวกลับไปเหวินหลิงเจาแทบไม่อาจสูดลมหายใจเข้าลึกจนกระทั่งอีกฝ่ายลับตารอยยิ้มปรากฏที่มุมปากแดงเรื่อของนางด้วยการมีอาจารย์ของนางร่วมทางการมาที่นี่ของน้องหญิงก็ไม่มีเรื่องใดต้องห่วงกังวล นางหันกลับเดินเข้าห้องขณะคิดฝึกฝนนางพลันนึกขึ้นได้ว่าอาจารย์กล่าวถึงเรื่องการเพิกถอนสถานะสมรส ตามปกติยามที่นางนึกถึงสามีนามซูอี้ความหงุดหงิดก็จะบังเกิดขึ้นในใจ ไม่นานมานี้นางเพิ่งได้รับจดหมายจากนายหญิงเฒ่า จึงได้ทราบถึงศักยภาพที่ซูอี้สำแดงยังงานประลองประตูมังกรในฐานะตัวแทนเมืองกว่างหลิง แม้ว่านางประหลาดใจบ้างแต่สำหรับตัวนางในยามนี้ความสำเร็จของซูอี้หาได้นับเป็นอะไรไม่ ฟื้นคืนการฝึกฝนแล้วอย่างไรได้รับอันดับหนึ่งงานประลองประตูมังกรแล้วเป็นเช่นไร ข้าไม่ชอบก็คือข้าไม่ชอบไม่มีผู้ใดบังคับตัวข้าได้ น้ำเสียงของชิงหวานทั้งอ่อนนุ่มและอ่อนหวาน นางก้มศีรษะลงเล็กน้อยจับจ้องไปยังเท้าที่ราวผลึกแก้ว โดยไม่กล้ามองตอบสายตาของซูอี้ ซูอี้พยักหน้ารับพับเก็บความคิดและนำเอาสมุนไพรวิญญาณระดับที่สองซึ่งเหมาะสมให้ผีอสูรได้ฝึกฝนออกมาจำนวนหนึ่ง รับไว้และฝึกฝนให้ดี ชิงหวานชะงักงันก่อนจะเร่งรีบรับเอาไว้ ขอบคุณนายท่าน น้ำเสียงนี้กระจ่างและสดใสแสดงถึงความยินดีและใกล้ชิด ซูอี้หัวเราะเบาตอบรับ ชิงหวานแปรเปลี่ยนไปมาก ฉับพลันนี้เองซูอี้เกิดนึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้ เรื่องราวพิพาทจบสิ้นแล้วภัยอันตรายซ่อนเร้นถูกกำจัดถึงเวลาควรไปพบหลิงเสวี่ยอ